และนะครับหนึ่งในสองท่านนี้นะครับก็คือ
เดี๋ยว จะเป็นนางนพมาศ
จะเป็นนางนพมาศประจำค่ำคืนนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งท่านก็จะเป็นรองชนะเลิศลำดับที่หนึ่ง
ใช่นะคะขออนุญาตที่จะเรียนเชิญนะคะท่านประธานในพิธีในวันนี้นะคะ คือท่านนายกจินตนาทับทิมทองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลำไทรนะคะได้ให้เกียรติมอบรางวัลชนะเลิศนะคะนางนพมาศขององค์การบริหารส่วนตำบลลำไทรขอกราบเรียนเชิญท่านนายกด้วยความเคารพค่ะ หมายเลขสามและหมายเลขสิบนะคะ อ่า น้องหมายเลขสามชื่อลูกปลาและน้องหมายเลขสิบชื่อน้องตุ๊กตานะคะ อ่า ค่ะ เขาเรียกน้อง
ทั้งสองท่านนะครับมามองกล้องนะครับบันทึกภาพนิดหนึ่ง
บันทึกภาพนิดหนึ่ง
ตากล้องเรียกน้องนึกว่าเรียกเรา
นึกว่าเรียกเราแล้วก็คะ <laughs> มีคนแอบขำแล้วข้างเวที พี่ขออนุญาตประกาศรางวัล ชนะเลิศนะคะรางวัลชนะเลิศสำหรับ การประกวดนางนพมาศนะคะของการผ่านส่วนตำบลลำไทรตามโครงการสืบสานประเพณีวันลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในค่ำคืนนี้นะคะ สำหรับสาวงามนะคะ ที่จะ ชนะเลิศการประกวดในวันนี้นะคะ ผู้ชนะเลิศได้แก่ หมายเลข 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 ได้แก่หมายเลข หมายเลขสิบค่ะ
หมายเลขสิบนะครับน้องตุ๊กตา
ศรีหา
ศรีหาราชนะครับ
ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะ
เป็นผู้ชนะเลิศการประกวดนางนพมาศประจำค่ำคืนนี้นะครับนางสาวตุ๊กตาศรีหาราชนะครับจาก มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นผู้ส่งเข้าประกวดนะครับขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยนะครับ
ขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยนะคะ
และอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือ น้อง
ชนะเลิศนะคะ
มนทิลา พันธุชานะครับน้องลูกปลาก็จะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญนะท่านรองนายกท่านนิธินันท์สามารถนะคะได้ให้เกียรติมอบรางวัลค่ะ สำหรับการประกวดนะคะในค่ำคืนนี้นะคะเดินทางมาถึงการตัดสินนะคะผลการประกวดเรียบร้อยแล้วนะคะ น น้องหลายๆท่านก็ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ไปนะคะในส่วนของการประกวดในค่ำคืนนี้นะคะขอบคุณกองเชียร์นะคะที่มาสร้างสีสันนะคะแล้วก็ในปีหน้านะคะวันลอยกระทงปีหน้าเรียนเชิญท่านมาอีกรอบหนึ่งนะคะมาสร้างสีสันมาร่วมกันสนุกสนานนะคะยังมีดนตรีนะคะต่อให้ทุกๆท่านได้ร่วมสนุกสนานกันอยู่จนถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกานะของวันนี้นะคะ สำหรับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะจะได้เงินสดจำนวน หนึ่งหมื่น บาทพร้อมสายสะพายและ
ถ้วยรางวัลนะครับ
ถ้วยรางวัลค่ะ ค่ะเรียนเชิญท่านนายกได้ยืนรอเพื่อจะถ่ายภาพกับน้องๆทั้งเจ็ดท่านนะคะสักครู่หนึ่งค่ะ และในโอกาสนี้เรียนเชิญนะคะท่านรองนิตินันท์สามารถค่ะได้ให้เกียรติมอบรางวัลกับน้องหมายเลขสามนะคะน้องมนทิราพันธุชานะคะหรือว่าน้องลูกปลาค่ะ เรียนเชิญด้านหน้าเลยค่ะเรียนเชิญด้านหน้าเลยค่ะจะได้เก็บภาพที่ระลึกน้องด้วยนะคะ ค่ะและในโอกาสนี้นะเรียนเชิญนะคะท่านผู้นำองค์การบริหารส่วนตำบลลำไทรทุกท่านนะคะท่านรองนายกท่านเลขาท่านสมาชิกสภาท่านผู้ใหญ่บ้านท่านสารวัตรท่านแพทย์นะคะเรียนเชิญด้านบนเวทีค่ะเพื่อที่จะได้ให้ท่านนายกได้กล่าวปิดการประกวดนางนพมาศในค่ำคืนนี้ค่ะแต่ว่ากิจกรรมเรายังมีขับเคลื่อนกันต่อไปเรื่อยๆนะคะจนถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาค่ะ เด็กๆขยับมาด้านหน้านิดนึงท่านนายกเรียนเชิญขยับด้านหน้าสี่เก้าค่ะ ค่ะเรียนเชิญท่านสมาชิกสภาอบตลำไทรทุกท่านเลยค่ะท่าน ผู้ใหญ่บ้านนะท่านเลขาค่ะท่านสารวัตรกำนันท่านแพทย์ประจำตำบลเรียนเชิญค่ะท่านผู้ใหญ่บ้านเรียนเชิญค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านคณะกรรมการทั้งห้าท่านนะคะด้านบนเวทีค่ะเพื่อที่จะถ่ายภาพกับน้องๆและสาวงามในวันนี้ค่ะเรียนเชิญทั้งห้าท่านค่ะเรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะ ในนามของการผ่านส่วนตำบลลำไทรนะคะต้องแสดงความยินดีกับน้องๆนะคะทั้งเจ็ดท่านนะคะที่รับรางวัลรวมทั้งน้องๆนะคะที่ได้มาร่วมกันประกวดสาวงามในค่ำคืนนี้นะคะเป็นการแสดงเรื่องของความสามารถพิเศษนะคะรวมทั้งในส่วนของการที่ให้น้องนะคะได้มีความคิดสร้างสรรค์ในส่วนของสิ่งต่างๆนะคะที่จะ เป็นผลงานกับเด็กๆค่ะ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านสมาชิกนะถอยหลังสักสองก้าวค่ะขออนุญาตเฉพาะมีท่านท่านคณะกรรมการกับสาวงามค่ะ ขวัญใจยังอยู่ลูกขวัญใจยังอยู่ขวัญใจไม่ต้องถอยลูก พอไหมคะพี่ไหมโอเค ไหมเก็บไม่หมด และในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านนายกจินตนาทับทิมทองนะคะได้ให้เกียรติกล่าวขอบคุณท่านคณะกรรมการและกล่าวปิดการประกวดนางนพมาศในค่ำคืนนี้ค่ะ
น้องลงด้วย เชิญน้องลง
อ้าวเรียนเชิญน้องนางงามทั้งเจ็ดท่านค่ะ ลงจากเวทีเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ